ประชาชนเนี่ยอยากให้ผมทำอยากให้ผมเป็นนายกก็เลือกผมสิ
นี่
ใช่ไหมทำไมผมจะเป็นไม่ได้
คิดว่าตัวเองเป็นนายกได้ไหมคนต่อไปคนต่อไปอะสมมุติ
โอ้โห ได้ดีกว่านี้
โอ้ มั่นใจเลย
มั่นใจสิ
โอ้
นะผมอายุแก่คุณเศรษฐาตั้งสิบกว่าปี
อืม
ใช่ไหม ไม่ได้เด็กกว่านะดูหน้าผมอาจจะหนุ่มกว่าซะหน่อย
<laughs> ก็คือมั่นใจว่าถ้าในชีวิตหนึ่งอ่ะมีโอกาสถ้าคนประชาชนเลือกป๋าเสรีพิสุทธิ์เป็นนายกก็เชื่อว่าเป็นนายกที่ดีได้
ได้
ดีกว่าคุณเศรษฐาทุกวันนี้
นะ ดีกว่าเอาไปพูดไปนั่นเลย
แน่นอน อืม
นะ
อืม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 
ใช่ไหม คุณเศรษฐานี่แค่แต่งตั้งคนก็ผิดแล้ว
อืม
นะแค่เดี๋ยวไม่อ่านคือแกไม่ได้ตั้งใจมาเป็นอ่ะ พี่ว่าคนระดับนายกทักษิณเนี่ยนะนอกจากจะมีความรู้ความสามารถสูงแล้วก็ยังมีประสบการณ์สูงด้วย
อืม ค่ะ
นะ ก็จะเห็นได้ว่า พรรคของท่านทักษิณไม่ว่าจะเป็น ไทยรักไทยพลังประชารัฐ หรือพรรคอะไรกันเยอะแยะ
พลังประชาชน
พลังประชาชนเลย
ค่ะ
นะแล้วพรรคอะไรอ่ะเพื่อไทยอะไรเนี่ยนะ
<chuckles> เพื่อไทยอ่าฮะ
ก็ชนะการเลือกตั้งมาโดยตลอดนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เพิ่งมาเพลี่ยงพล้ำครั้งที่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะให้พรรคก้าวไกลชนะไปมันก็เป็นเรื่องของกระแสสังคมและท่านทักษิณท่านก็ไม่ได้อยู่ในประเทศด้วยถูกไหม
ค่ะ อืม
แต่ขณะที่ไม่ชนะการเลือกตั้ง
อืม
เป็นไงก็ยังสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
ได้อืมอืม
นี่มันถือว่ามีความสามารถไหม
อ
ใช่ไหม
ืม
ทำไมพรรคก้าวไกลซึ่ง เป็นพรรคที่ประชาชนเลือกมาอันดับหนึ่งแต่จัดตั้งไม่ได้ล่ะ
ค่ะ
ทั้งที่ผมก็สนับสนุนนะ
อ่าใช่ตอนนั้นก็ร่วมกันอยู่พักหนึ่งเออ
ใช่ไหม เออเราเราเราก็ทำตามกติกานะ
อ่าฮะฮะ
ตอนพรรคก้าวไกลจัดเราก็หนุนเต็มที่เลย
อืม
นะหาสวหาสสไปช่วยลงลงให้คุณพิธาโหวตเป็นนายกนะ
อืม
ถึงวันเราก็โหวตให้แต่ว่าพรรคก้าวไกลเขาติดปัญหาด้วยตัวเขาเองไง
อืม อืมอืมอืม
เข้าใจไหม เรียนตรงๆก็คือยังขาดประสบการณ์
อืม
คือทางพรรคก้าวไกลคุณพิธาอายุเท่าไหร่สี่สิบต้นๆ
ค่ะ
คุณทักษิณเจ็ดสิบกว่า
ประสบการณ์ห่างกันเยอะ
สามสิบกว่าปีนี่คิดว่าเป็นยังไงอ่ะ
ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
สามสิบกว่าปีคิดว่าเป็นไงแล้วก็เขายังมีประสบการณ์ทางการเมืองโดยตรงอีก
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณพิธาก็จัดไม่ได้แต่คุณทักษิณก็จัดได้แต่ผมก็สนับสนุนทั้งสองพรรคนะแต่ตอนนี้ถ้าพ้นโทษแล้ววันที่สิบแปดถ้ากลับมาเนี่ย
อืม เออป๋าคิดว่ายังไงคะ
มันเป็นอิสระแล้ว ใช่ไหม
อืม
ก็สามารถที่จะไปไหนมาไหนนะทำนู่นทำนี่อะไรต่ออะไรแสดงได้เต็มที่หรือแม้จะ ดูแลพรรคน่ะก็ต้องยอมรับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นของคุณทักษิณนี่แหละ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
มันไม่ใช่ของคุณ มันไม่ใช่เศรษฐาอยู่แล้วเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่ออยู่ขนาดนี้ขนาดนี้นะ มันก็เขาก็ต้องสามารถทำพรรคให้ให้ดีกว่าเดิมนี้ได้
อ๋อ ป๋ามั่นใจอย่างนั้น
ใช่ไหม
อืมอืมอืม
นี่ประกอบกับอย่างเราดูโพลเนี่ยนะ
ค่ะ
พรรคก้าวไกลก็คะแนนดีขึ้นคุณพิธาก็ดีขึ้นอะไรต่างๆนะ
ใช่มันก็มายังมาอันดับหนึ่งอยู่นะคะ
นะ แต่นี้ถ้าลองมาคิดดูว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะ
ค่ะ
พี่ไม่เข้าใครออกใครเรา วิเคราะห์วิจารณ์ก็ตรงไปตรงมาเนี่ยนะ
ค่ะค่ะ
เนี่ยพรรคก้าวไกลก็ไปพลาดท่าตอนเสนอนโยบายไง
อ๋อ
ที่จะยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
ก้าวไกลเนี่ยเขาสะดุดขาตัวเอง
ค่ะ
นะ สมมุติว่าถ้าโดนยุบ
อ่ะโดนยุบ
เขาก็สามารถตั้งพรรคใหม่ได้
พรรคใหม่ได้ เขาไม่ซีเรียสอืม
ใช่ไหมแต่นี้ตั้งพรรคใหม่ได้เนี่ย
อืม
มันจะมีความรู้ความสามารถสักแค่ไหนล่ะ มันก็จะเป็นคนที่ขาดประสบการณ์อยู่เรื่อยๆอ่ะใช่ไหม
อืม
นะครับมันก็ยังเป็นอุปสรรคในการที่จะพัฒนาพรรคต่อไปแต่อย่างคุณทักษิณเนี่ยเมื่อเป็นอิสระแล้วเนี่ยนะ
อืม อืม
มาดูแลพรรคได้เต็มที่
อืม
ถูกไหมถึงแม้ตัวเองจะไม่มีสิทธิ์ที่จะมาลงเพราะคงไม่ลงแล้ว
ค่ะคงไม่ได้คงไม่ได้อยากเป็นนายกแล้วมั้ง
คงไม่อยากหรอก ไม่อยากนะเหมือนอย่างผมอยากจะให้ผมเป็นผบตรอีกเหรอ
เออ เออ เออแต่อยู่เบื้องหลัง
ไม่อยากแล้ว ใช่ไหม
อืม
นะครับอะไรที่จะช่วยได้เบื้องหลังก็ช่วยเพราะฉะนั้นท่านนายกทักษิณก็ต้องทำเต็มที่เพื่อให้พรรคเพื่อไทยเติบโต
อืม
ใช่ไหมแต่นี้จะเติบโตได้ไม่ได้เนี่ยอย่าสะดุดขาตัวเองเหมือนกัน
กัง อันนี้คือ อันนี้คือแนะนำหรือกังวลแทน เรื่องไหนที่คิดว่าจะเป็นการสะดุดขาตัวเอง
ก็เป็นเป็นเรื่องที่แนะนำไง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะในฐานะเราอายุขนาดนี้เรามองปุ๊บเนี่ยนะ เรารู้แล้วว่าอะไร
อืม
ใช่ไหมฮะเอางี้ดีกว่า เพื่อไทยไอ้ก้าวไกลก็สะดุดขาตัวเองนี้
อืม
อ่าภูมิใจไทยอ่ะ
อืม
สะดุดขาตัวเองไหม
ก็มีคดี
ก็ถูกเนี่ย
ศักดิ์สยาม
จะยุบผูกยุบพรรคเนี่ยนะเพราะว่าคุณศักดิ์สยามเลขาธิการพรรค
อืม ค่ะ
นะ มีกรณีถูกกล่าวหาอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เราไม่ต้องพูดรายละเอียดหรอกนะ
อ๋อ ก็เลยคิดว่าเพื่อไทยก็ระวังเหมือนกัน
ใช่ไหม ไม่ใช่ อ่า ภูมิใจไทยก็น่าจะถูกยุบพรรค
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
แล้ว พลังประชารัฐน่ะ
เออ
มีอะไรดีขึ้นอ่ะไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลย
มีไหมไม่มี
ใช่ไหม
อืม
นะ คุณประวิตรก็ถึงแม้จะอยู่กับพรรคแต่ว่าก็ไม่สามารถนำพรรคได้หรอก
อืมอืม
เพราะสภาพท่านก็ไม่ไหวแล้ว
อืมอืม
หรือรวมไทยสร้างชาตินะ
เออเป็นไงฮะ
ก็มีคุณประยุทธ์โชว์อยู่คุณประยุทธ์ก็ไปแล้วไปเป็นองคมนตรีแล้ว
พีรพันธ์ อ่า อ่าเป็นองคมนตรีอืม
เหลือคุณพีรพันธ์
อืม
จะมานำได้เหมือนคุณประยุทธ์เหรอ
อืม
งั้นพรรคพวกนี้มันก็จะ ไม่เท่าไหร่หรอก
อ
พรรคืเพื่อไทยจะโดดเด่น
ม ขึ้นมา
แต่ อย่าสะดุดขาตัวเอง
สิ่งที่คิดว่าจะสะดุดขาตัวเองและกังวลคือเรื่องอะไร ในมุมป๋าตอนเนี้ย
ก็หนึ่ง ก็หนึ่งเอาขณะปัจจุบันเนี่ยนะ
อ่าเอาปัจจุบัน
คุณมีโอกาสเป็น รัฐบาล
ค่ะ
นะ คุณจัดรัฐบาลใช่ไหม แม้ว่าจะเป็นรัฐบาลผสมนะจะต้องแจกจ่ายตำแหน่งให้ ให้พรรคร่วมไปก็ตามนะส่วนในโควต้าของคุณนะคุณเอาใครมาเป็น
อืม
คุณเอาคนที่มีความรู้ความสามารถมาทำงานให้ประชาชนหรือหรือว่า คุณแค่ตอบแทนกัน
อ่า
ใช่ไหม
อืมอืม
นี่บ้านเมืองนะ
อืมอืม
ไม่ใช่ของเล่น คือนโยบายเงินดิจิทัลเนี่ยแหละ
เออ เป็นยังไงป๋า
ใช่ไหม
จะสะดุดขาตัวเองเพราะเรื่องนี้ไหม
อ้าว
อ่ะ
คือ เราไปดูนะรัฐบาลยิ่งลักษณ์สามปี กู้ตลอด
ค่ะ
รัฐบาลประยุทธ์เก้าปีก็กู้ตลอด
กู้ อืม
มารัฐบาลเศรษฐาหนึ่งปีก็กู้อีกพูดอย่างนี้ประเทศชาติมันอยู่ได้ถ้าคุณบริหารอย่างนี้ไปจ้างใครมาก็ได้
กู้ โอ้
ใช่ไหม
อืมอืม
กู้แค่นี้ไม่พอนี่กู้หกหมื่นกว่าล้านมาโปะงบประมาณนะ
ใช่ค่ะ
เอ้ยหกแสนกว่าล้านมาโปะงบประมาณยังจะกู้ห้าแสนเจ็ดมาแจกอีก
ค่ะ
แล้วประเทศชาติไม่ล่มจมเลย ไอ้เรื่องเงินดิจิตอลไม่ผ่านคุณเศรษฐาต้องรับผิดชอบลาออก
ลาออก อ่ะ แล้วยังไงต่อ
มันก็อยู่ที่พรรคเพื่อไทยเขาจะเอาใคร
ใคร
คุณอุ๊งอิ๊งคุณชัยเกษม
เป็นเป็นเออก็ถามว่าคุณทักษิณจะถึงขั้นใจถึงส่งคุณอุ๊งอิ๊ง ไหม เป็นนายกคนต่อไปในมุมป๋าเท่าที่รู้จักกับคุณทักษิณเป็นคนใจถึงขนาดนั้นไหมกล้าเสี่ยงไหม
ผม ผมก็ไปคิดแทนไม่ได้นะแต่ผมว่าขณะนี้เวลานี้ท่านคงก็ไม่อยากให้
เออ
อุ๊งอิ๊งเป็นลูกสาวเป็นหรอกถ้าเป็นก็อาจจะให้เป็นตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
ลูกสาว อืมอืม อืมอืม
ถูกไหมถ้าไม่ให้เป็นก็เอาคุณชัยเกษม
คุณชัยเกษมอืม
นี่เอาคุณชัยเกษมเป็น
อืม
มันก็เป็นปัญหาอีก
ใช่ไหม
ประเทศชาติไม่ใช่ของเล่นนะ
อืม
เนี่ยจะบอกบอกว่าคุณชัยเกษมป่วยเดี๋ยวคนอื่นก็ช่วยดูแลให้เอาชื่อไว้โชว์
อืม
ผมก็อายต่างอายต่างชาติเขานะ
ถ้าอย่างนี้ต้องเป็นพรรคร่วมไหมคะต้องเป็นพรรคร่วมอื่นๆที่เป็นมีต้องเป็นพรรคร่วมแคนดิเดตนายกพรรคร่วมอื่นที่จะขึ้นมาเป็น
อะไรนะ ยังนี่ยังไม่ถึงดิ
ยังใช่ไหม
มันอยู่ที่เพื่อไทยก็จะยอมให้ไปตกกับ
เขาจะยอมก่อนไหม
พรรคร่วมเหรอ
เออเออจะยอมปล่อยตรงนี้ก่อนไหมอ่า
ใช่ไหม แล้วก็เขาอุ้งอิงไม่ได้เขาก็ต้องเอาคุณชัยเกษม
อืมสุดท้ายละ
อ่าแล้วคุณเกษมให้คุณชัยเกษมเป็น
อืม
คุณเกษมก็ มาป่วยอย่างเงี้ย
อืมอืม
เดินยังต้องมีคนระวังเลย
อืม
ถามว่าประเทศชาติประเทศอื่นก็จะมองประเทศไทยยังไงเนี่ย
อืม
เอ๊ะ ตั้งรัฐบาลยังเล่นเป็นของเล่นกันอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
ประเทศไทยมันต้องปฏิวัติอีกทั้งทั้งที่พี่ไม่ชอบการปฏิวัติยึดอำนาจ
อ่าฮะ
คราวที่แล้วพี่ก็ต่อต้านนะ
ค่ะ
นะแต่ว่าพอพี่เข้ามาคุกการเมืองอย่างนี้เป็นสสมาสี่ปีเต็มนะพี่ถึงกล้าให้สัมภาษณ์ว่าเฮ้ยถ้าคุณบริหารจัดการบ้านเมืองกันอย่างนี้นะ ไปไม่รอดหรอกถ้าบริหารกันอย่างรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยไปไม่รอดเพราะมันไม่ได้คนมีความรู้ความสามารถมาทำงานให้พี่น้องประชาชนเลย
อืม อืม
มีแต่สมัครเล่นทั้งนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นต้องด้วยระบบการเมืองนี้มันไปไม่ได้ต้องยึดอำนาจอีกครั้งหนึ่งพี่ถึงกล้าพูดื
อ ม
แล้วคัดเลือกคนที่มันดีจริงซื่อสัตย์สุจริตฉลาดกว่าคุณประยุทธ์นะ
อืม
ไอ้ไอ้การเจ็บป่วยที่รักษาอยู่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ดูแลกันจนผ่านวิกฤตนะปลอดภัยอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
อืม
สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีสามารถทำงานให้กับบ้านเมืองได้มันก็ดีนะนะ
อืม
คือคนอายุป่านนี้นะเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ค่ะ
นะถ้าท่านสุขภาพดีก็โอเค
อืม
นะที่จะทำงานให้ชาติบ้านเมืองได้
ค่ะ
นะคนเราประสบการณ์เป็นเรื่องสำคัญนะนะถ้าเผื่อเราไม่ใช้ความรู้ความสามารถนะให้เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองได้มันเสียของอ่ะใช่ไหม
อืม อืมอืม
เสียของถ้าเออถ้าเก้าสิบแล้วไม่ไหวแล้วป่วยนั่งรถเข็นแล้วไปอย่างนะ
อ่าอย่างเงี้ยโอเค
แต่ถ้าตอนนี้ถ้าสมมุติว่าถ้าท่านยังสุขภาพดีเหมือนผมเนี่ย
อืม
ใช่ไหมก็ทำงานต่อให้บ้านเมืองได้ก็ทำนะเพียงแต่ว่ากฎหมายก็ห้ามท่านไม่ให้ไปดำรงตำแหน่งแล้ว
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งคิดว่าท่านก็ไม่ไม่ได้อยากดำรงตำแหน่งแล้ว
ค่ะ
เป็นมาแล้วพอแล้ว
เนาะ
ใช่ไหม
อืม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 
อืม ก็เห็นมันก็หนุนให้คนนู้นเป็นคนนี้เป็น
อื
ใช่ไหมเพียงแต่ว่าให้ดูแลคนให้ดีเท่านั้นตอบแทนกันมากมันก็ไม่ดี
ม อืมอันอันนี้กดที่บอก
นะ คิดคิดถึงบ้านเมืองเป็นหลัก
ผมต้องขอแสดงความยินดีกับตัวเอง ที่ได้เป็นคุณปู่ป้ายแดง เป็นก็ได้ได้อยู่จนเป็นปู่แล้ว เพราะว่าเป็นตามาสี่หลานสี่คน ทีนี้ก็โอ๊คก็ได้ลูกสองคน ก็เป็นได้เป็นปู่สักทีนะครับ เพราะว่าก็รอมานาน นึกว่าลูกชายไม่แต่งงานแน่ๆแล้ว ผลสุดท้ายโอเค ได้หลานปู่มาสองคนก็ดีใจแล้วครับ ครับก็ทำให้หกคนแล้วนะหลาน อยากกลับบ้านไปเลี้ยงหลานแล้ว